อาหารตามสั่งคิดว่าเด็ดที่สุดในย่านนี้เหมือนเดิมกะเพราคลุกข้าวไก่กรอบแล้วก็ไข่ดาวใบจ้ะความเท่ของร้านคือทุกโต๊ะมีที่วางโทรศัพท์ให้กินข้าวไปเล่นโทรศัพท์ไป พริกน้ำปลาที่เป็นพริกน้ำปลาจริงๆ เขาบอกว่าเขามีซอสกะเพราที่เป็นสูตรของตัวเองทำสต็อกไว้ เป็นแบบ signature ขอบคุณครับโอ้โหเยอะมาก โอ้น่ากินเหมือนเดิม ข้าวผัดกระทะไหม้เรียงสวยเป็นเม็ดเหมือนทหารเดินพาเหรดพับทุบพับ ไข่ดาวลาวาแบบไม่สุก กรอบนอกนุ่มในไก่ทอดทำเอง พริกน้ำปลานี่ต้องโดนอ่ะชอบสั่งกะเพราคลุกข้าวมากินมากเพราะมันเข้มข้นถึงเครื่อง สมที่บอกว่าซอส signature ข้าวทุกเม็ดโดนซอสแล้วไม่แฉะนี่คือไก่กรอบ กรอบกว่านี้ก็บอแหลกแล้วเจาะไข่แดง ไก่กรอบกะเพรา กินมาจะจบคลิปอยู่แล้วข้าวยังไม่หมดเลย